ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกต 7,500,000 บาทนะครับจะการันตีผลตอบแทนรวม 189,000 บาทแน่นอน 100% ไม่มีใครไม่ได้ นะครับไม่ได้นะได้แน่นอนกันทุกคนถ้าซื้อ 7,500,000 บาทแบบเรียงหน่วยนะครับ สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตเปิดขายแล้วนะครับวันนี้นะวันนี้ก็ยังเปิดขายอยู่นะครับแล้วก็ยังคงเปิดขายเรื่อยๆนะฝาก500 บาทลุ้น20 ล้านบาททุก24 ครั้งด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการคำนวณนั้นเป็นอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับรายละเอียดของแคมเปญสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยกลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยการรับฝากนะครับรับฝากหน่วยละ500 บาทเปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับรับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับวงเงินรับฝาก 150,000 ล้านบาทนะครับมีทั้งหมด30 หมวดเปิดรับฝากเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกช่วงที่1รับฝาก 100,000 ล้านบาทนะครับ20 หมวดผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่ 17 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไปและผ่านทางธกส.นะครับสาขาทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2567 เป็นต้นไปส่วนช่วงที่2นะครับจะรับฝากนะครับ 50,000 ล้านบาทนะครับเป็น 10 หมวดนะเมื่อรับฝากช่วงที่ 1 เต็มวงเงิน 100,000 ล้านบาทแล้วนะครับทั้งนี้ธนาคารจะมีการประกาศรับฝากช่วงที่ 2 ให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง คงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกใช้เวลานานอยู่นะกว่าจะนะครับอายุการรับฝากนะครับ2 ปีครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝากอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก2 ปีนะครับจะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ3 บาทคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.3 ต่อปีนะครับธนาคารธกส.จะโอนเงินต้นนะครับและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยผู้ที่ฝากไม่ครบ3 เดือนนะครับธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก10 บาทต่อหน่วยนะครับถอนคืนได้490 บาทต่อหน่วยไม่แนะนำให้ถอนคืนเด็ดขาดนะไม่นั้นคุณขาดทุนทันทีเลยจำนวนเงินและ ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับซื้อ 7,500,000 บาทจะได้รับ 15,000 หน่วย 15,000 หน่วยการันตีถูกเลขท้าย3ตัวแน่นอนนะครับเนี่ย200 บาทต่อหมายเลขเนี่ยนะครับ2ครั้ง นะครับโดยถูก ทั้งหมด 30 หมายเลขแบบการันตี 100% ไม่มีไม่ถูกนะครับนะถ้าซื้อเรียง 7,500,000 หน่วยยังไงก็ถูกแน่นอนนะครับ200คูณ30 ก็เท่ากับ 6,000 บาท 6,000 บาทต่องวดคูณ 24 งวดก็ 144,000 บาท เมื่อครบกำหนดเนี่ยจะได้รับนะครับหน่วยละ 3 บาทนะเป็นกำไรนะ3 บาทคูณ 15,000 หน่วยก็เท่ากับ 45,000 บาท 144,000 บาทรางวัลบวกกับดอกเบี้ย 45,000 บาทเป็น 189,000 บาทนี่คือได้แล้ว 100% แล้วก็ไปลุ้นรางวัลอื่นๆอีกนะเพราะยิ่งซื้อเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่จะถูกเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ครบกำหนดจะขายได้นะครับ503 บาทคูณ 15,000 หน่วยเท่ากับ 7,545,000 บาทถูกรางวัลทุกงวด 6,000 บาทคูณ 24 งวดก็ 144,000 บาท 7,545,000 บาทบวก 144,000 บาทนะครับเป็น 7,689,000 บาทนั่นเองรับไปเน้นๆเหนาะๆก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย